สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส มื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดซุปหน่อไม้จ้าพี่น้อง ข้อยเอาพริกกับอันหอมแดงไปคั่วแล้วเด้อจ้า วันนี้เสียงก็จะหมืบๆ นะจ๊ะ ไม่สบาย อันเป็นหวัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝุ่นPM 2.5 หลายคัก ไปที่นี่ อันต้มหน่อไม้ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ตำพริกกับหอมแดงให้มันละเอียด บ่ละเอียดปานใดดอก ข้อยมักโคโลเคเล จั่งสิได้ยำหอมไปนำนะ หอมหัวแดงอะ เสียงก็จะหมืบๆ หน่อยนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย เอาไปคั่วเรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้ก็เอามาตำซั่นตั๊ว มันสิยากเนาะ ตำ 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 <laughs> ตำให้มันเข้ากัน ยั่วๆ ๆ ๆ จ้าพี่น้อง พริกก็ใส่หลายอยู่เด้ แต่ว่าอันเขาเอิ้นหยังเกาะ อันหน่อไม้ส้มมันก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เขาเจ้าว่าอย่าใส่หลายเด้อ แต่ว่าฉันมักจ้า อันนี้เขาจะใส่งาคั่ว งานี่ข้อยเอาไปคั่ว คั่วแล้วข้อยก็มาตำ เพราะว่าข้อยสิบ่ใส่ข้าวคั่วนะจ๊ะ ข้อยใส่งาแทน หอมหอมพี่น้องเอ้ย ตำอยู่สมุทรปราการ หอมฮอดยโสพุ้นล่ะ ใส่ชูรสลงไป แล้วก็ใส่ผงรสดีนิดหน่อยให้มันนัวๆ นะจ๊ะ แล้วก็ใส่ปลาร้า ปลาร้าบ่ใส่หลาย เวลาเฮ็ดแนวกินข้อยบ่มักใส่ปลาร้าหลาย แต่ว่าส้มตำนี่ใส่หยวกๆ สองทัพพีพุ้น แต่ว่าเวลาใส่เฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ ใส่แกงใส่หยังซี้ บ่มักใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่พอเอาเหยาะ ใส่พอได้หอมน่ะ บ่ได้ใส่หลายจนแบบเกินไปน่ะ เนี่ย ใส่ส่ำนี้ข้อยก็โอเคแล้ว ขอให้มีกลิ่น ให้มีกลิ่นหอมปลาร้านิดนึง ข้อยว่าเด้ พี่น้องเอ้ย ว่าไป ตำยั่วๆๆ เสร็จแล้วก็ซิม ซิม ซิม ปรากฏว่าลืมใส่น้ำปลา เพราะว่าใส่ปลาร้านิดเดียวไง บ่ใส่นิดน้อยนิดหน่อย บ่ได้ใส่หลาย ก็เลยซื้อน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าอันนี้ตรา มาซื้อขวดน้อยๆ มาไว้ในบ้าน เพื่อแบบจั่งบ่ได้ย่างเข้าย่างออกสิ เครื่องครัวอยู่ข้างในบ้านก็มี อยู่ข้างนอกก็มี อันน้ำปลา น้ำปลาแท้หอยเป๋าฮื้อว่าซั่น มันหอมเด้พี่น้อง พอใส่ทุกอย่างแล้วก็ใส่อันใบผักหอมเปรย์ลงไปนะจ๊ะ ใส่ผักหอมเปรย์ บ้านเฮาเอิ้นผักหอมเปรย์ บ้านภาษาไทยเอิ้นผักชีใบเลื่อยพะนะ ว่าไป ผู้ใดเอิ้นหยังก็ซ่าง หอมคือเก่า ใส่หยังคือเก่า แซ่บเลยพี่น้อง ส่ำนี้แหละ สูตรข่อยเด้อพี่น้อง วงเล็บสูตรข่อย แต่บางคนก็มักใส่ปลาทูตำไปนำ ปลาเข็งป่นไปนำจั่งซี้ แต่ว่าฉันมักแบบนี้จ้า ฉันบ่มักมัน เฉพาะหน่อไม้อย่างเดียวพอ ไม่เอา ไม่เอาอย่างอื่น โอ้ยพี่น้อง เว้าไปเว้ามา เสียงก็มืบๆ ฝุ่นPM 2.5 หลายหลาย วานหมอกตก บ่แม่นจ้า ฝุ่นจ้า ต้องใส่ผ้าปิดจมูกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้น้ำปลาแท้ตาเป่าฮื้อว่าซั่น โอ๊ยเว้าเรื่องน้ำปลาเรื่องนี้ มันมีประวัติตัว อีกครั้งต่อไปสิมาเว้าให้ฟังอยู่ อัน น้ำปลานี่มันมีประวัติที่แบบลึกซึ้งแฮง <laughs> ลึกซึ้งมากมายนะจ๊ะพูดแล้วน้ำตาจะไหล นี่ซ้ำนี่ก็แล้วละจ้าพี่น้องเอ้ยเสียงค่อยนี่ไปแล้ว สงสัยจะกินยาแก้แพ้แล้วล่ะ นอนได้บัดกินยาแก้แพ้แล้วก็ได้โอ้ย หนึ่งจานกินคนเดียวจ้าลูกก็ไม่กินนำผัวก็ไม่กินนำนะจ๊ะ เนี่ยสองเที่ยพุ่นละกินสองมื้อพุ่นละเนี่ย มื้อนี้มื้ออื่นอีก พุ่นละสองมื้อ หมายถึงสองมื้อไม่ใช่สองมื้อเช้าเที่ยงนะ2 วันพุ่นเด้ <laughs> 2 วันนะจ๊ะ2 วันภาษาลาวสองมื้อ เด้อจ้านี่นะคลิป นี่เสร็จแล้วนะจ๊ะค่อยก็จะไปล้างผักแล้วเด้อบัดนี้นี่หนึ่งเขาอยู่นอกเฮียน
ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเป็นทางการมาเด้อพี่น้องเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มมื้อนี้เอาไว้ค่อยเป็นหวัด อันเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้ม เฮ็ดแล้ว ก็กินกันเลย นะจ๊ะมาเด้อมาเด้อ คำใหญ่ บอกเขาคือ ผักบ่ ผักแข้ง อัน แตงผักห่อหมู่บ้านเหลือ เป็นหวัดใช่ไหมบักถั่ว ถั่วฝักยาว มะเขืออยู่หั่นอีก มะเขือใหญ่ๆ
ถ้าแบบเป็นทางการนะคะ เราจะไปปลูกกับเปรี้ยวแล้วก็ไปแบบ
กล่อง เรื่องของผมเนาะ
ส่ง น้องส่งมาบ้างนะคะ โห ชุดเดียวกันหมดเลยอ่ะ แปลกประหลาดเลยอ่ะ
เอาคืนถูก
ได้ไปคนเดียว โอ้โห คุณแม่ไม่รอหน่อยเหรอ ทำเหมือนดัง แล้วกินปลาเค็มกันไปหู
สวัสดีครับ
Günaydın, günaydın.
The same chef? The gang, we call the gang.
ผักชีใบเลื่อยเอ้ยผักชีใบเลื่อยเอามาซอยใส่เลย ซื้อมากำไง เป็นบด
Günaydın anne.
กินกับหอม
Anne öpüyorum.
มักอันนี้ บักเขือคืน กินกับซุปหน่อไม้คือเข้ากันดีแท้ กินกับใบขิงก็เข้ากัน แต่ว่าบ่มีใบขิงหาซื้อบ่ได้
Anne nasılsın? İyi misin? İyi, çok şükür Allah şükür. Gelmedik buraya geldik. Siz çok yorgunuz ya.
หอมงา
Anladım. Ya
อันนี้เด้อพี่น้องเข้าไป
Nereden
เพราะว่าจ้ะจ้ะ